เราสบายดีท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาอัปเดตโครงการกอราานน่อสร้างทางลวนในระยะที่2 3 4สแต่เมื่อมองเวียงหาหลวงพระบางและแต่หลวงพระบางหาอุดมไส้และอุดมไสดหาหลวงน้ำท่าทิศก,กับไซเดนลาวและจีนแต่ก่อนอื่นเขาจะไปผู้เกี่ยวกับความคืบหนะ้าโครงการก่อสร้สางเส้นทางลวนทางเกา่าเข้ามาฮูจัก กับทางหลวดก่อนเพราะว่ายังมีได้หลายคนยังคงสับสนเลยกับพวกเขาใจเกี่ยวกับความหมายของทางด่วนเป็นอย่างเขาจะมาเหล็กเปลี่ยนบมเยนกันเพราะว่าข้าพเจ้าเองกับบุคเมนนักวิชาการในการก่อสร้สางเส้นทางหลวนยังมาทไทใจหรอกข้าพเจ้าเองก็เป็นเพียงยูทูบเบอร์และการเป็นเพียงผู้สแสวงหาความผููแสวงหาความหมู่จักและกา ทั้งไปด้วยตนเองไปเทียนตัวจริงในการทั้งผ่าทฤษฎีสนันเอาก็จะมาเซไประสบการณ์นํากันสําหรับทางรวนว่าเป็นอะไรแต่ผู้ชมทางรวนความหมายกับเป็นทางล้วงประเภทหนึ่งที่มีความสามารถที่จะห้องหับปริมาณการจราจรใดจํานวนหนึ่งออกแบบมาเพื่อห้องหับการจราจรที่ทว่องไว้นก็มีความปลอดภัยโดยอาจจะเปิดไห้ใน์ใน้ฟูแบบลักษณะ เป็นเส้นทางที่เก็บค่าผ่านทางหรือบวก็ได้แต่ส่วนหลายเป็นว่ามักจะเก็บค่าผ่านทางยุทีประเทศแคนาดาและกัทวีเอเซียเอื่นทางรวนว่าเป็นเอ็กซ์เพรสว์ประเทศอังกฤษประเทศไอแลนด์เอื่นทางดวนว่าเป็นมอตเตอร์เว,ว์เ way, ส่วนยุทีสหรัฐอเมริกาและกัออสเตรเลียเออ่นทางรวนว่าฟรีว์ทางดว่วนเป็นเส้นทางที่ว่าควบคุม การเข่าถึงจะบ่มีการคัดขวางของการจราจรด้วยระบบหวกไฟอํานาจตัว่าไฟแดงน,นั่นเองถนนที่มีข่วงอิสระจากจุดตัดต่างๆโดยที่ว่าผ่านเส้นทางรถไฟหรือทางยางที่นี่รับดินโดยอาจจะแบ่งออกเป็นทางยกรับหรือทางหลอดพื้นก็ได้มีความสามารถเข่าละก็ออกจากทาง ด้มีการแบ่งทิศทางจราจรอาจจะมีการคิดคู่กันก้างอาจจะเป็นแบบเหา้ากันกันก้างเป็นกําแพงแล้วก็มีหัวกันก้างกําจัดพวกจุดตัดในทางทิศทางต่างๆช่วยเพิ่มความปลอดภัยของกาดินทางร่วมทั้งช่วยเพิ่มความสามารถในการค้องขัปริมาณการจราจรด้วยที่ว่าอยู่ที่แขวงจมัซัก ยุทีปากเซนะฮปากสองจนหอดไซเดนเล่าไทย2องมกต่างๆนะบางเต่านะมันหร้ยคนกับเขาใจพิดวา่าอันนั้นเป็นเอื่นทางด่วนแต่ที่จริงแล้วจุดเขตนั่นบ่ม,นมีทางด่วนเนอะทางด่วนยุทีประเทเล่าซ้ายทางอิฐก็คือทางด่วนนะครวิจันต์บางเวียงอันนั้นก็เจ้าเอื่นเป็นทางด่วนเส้นความหมายของทางด่วนก็คือที่ห้าเก้ามาขงังมาก,ก่อนนาะนี้แล้วนะั่นแหละ แล้วก็ทางด่วนทีว่าได้มาตราตแท้าคือเป็นเส้นทางด่วนทีมีการออกแบบเพื่อโบไ้มีประเภทพวกไฟแดง่บไ้มี่พวกเส้นทางเมื่อเสียมจอดรดล้อทาเพื่อจะไปอันนั้นก็จ,จะเจ็จทาเอืนทางด่วนส่วนทางด่วนมันคือทางความไมาคือเป็นทางอิสระสามารถแลนด์โดยความไหวจํากัด แต่บางเดืองความไหวกับอิงตามแต่ละประเทศทีว่ามีขอกําหนดไ้ในการเดินทางเข้าขออกวกฎไม้ทางดว่วนก็มีเช่นกันฉะนั้นทางด่วนทีในมาตรฐานทางด่วนทีแท้จริงก็คือเส้นทางด่วนจะต้องเป็นเส้นทางไปกลับค้าขึ้นค้าลงย่านหน่อยตองมี2 2ทางจราจรและก็1 2่สองทางเ,จรจรงงางเข้าขอาอกว่า2ทางสุขเรินเพื่อมาจะมี2ทางสาและก็2ทางไว้ ฉะนั้นอยู่ท่ต่างประเทศโดยส่วนใหญ,ญ่อาจจะมีเป็นทางโยกระดับคือจะโยกระดับจากพื้นเป็นลักษณะผูแบบครัวเพื่อไปอีกจุดตา่างๆนั่นแหละแต่่ายนอนย,อยัเข้าจ,จัาจึงเห็นทางยกระดับจุดไดทีว่ามีบอลสุ้มส้นจุดไดที่บอลมีผูค้ค้น้ยนยันผ้านาเที่ยวหลายบอลจุดตัดระวังชีแย่ขาแยกกระเดี่ยวแต่เป็นว่าเพิ่นจะเห็นเป็นครัวไป หรือว่าทางยงรับพื้นเพื่อโบไห้มันมีการกีดกันจากการสั้นจรที่ผ่าพืดดินนันเองสนันยุตีประเทศเล่าก็คือยุตีต่างประเทศเพื่อนก็เลยมีการโยงรับพื้นบางจุดบางงานแต่กับบางบอลกจะเปมนเป็นดินเพียงและกามีการต่อเติมมีการทีคูณดินเยียบดินเพื่อเหตุเป็นทางลวนก็ได้เช่นกันสรุปความูลอิงตามความอิงตาม สถานทีในการก่อสร้างบ่ไน้มีซุกม่อนตอกยกรับบ่ไน้ทีบ่้มีซุมซ้นเป็นตรงเพียง,งเป็นหาเพียงต่างๆก่อเหตุเป็นเส้นทางตัดผ่านไปเลยแล้วก็เส้นทางรวนมันจะต้องเป็นเส้นทางที่ว่ามีคู่กันกลางโดยที่ว่าสามารถปลูกยาไส้ือบอก็สามารถเห็ดเป็นแลวขัวกันกลางระวางซ้องก่าเส้นทางขึ้นลงและกรนอจแก,กน,นั้นก็ยังมีหัวกันเพื่อว่าบบไหสับเข้าไปใน เส้นทางล่วนนั่นเองเพื่อเป็นการปอกกันบพห่อให้มีการเกิดอุบัติเหตุเพื่อเห็นทีเส้นทางล่วนซ้ายทั้นอิจูทีบางคนยิ่จันทร์ฮะบางเวียงที่ว่าก่อนนัานนี้เคยมีข่าวว่าเกิดอุบัติเหตุมั่วเขาไปในนั้นหลายคนก็ยังบ่ท่านเขาใจว่าทางล่วนเส้นนี้แมนมีหัวกันกลางที่จริงแมนมีความปลอดภัยหอยเปอร์เซ็นต์แต่าบอลที่เกิดเหตุมันอาจจะมีความเสี่ยงโดยเฉพาะแมนหัวมันอาจจะบอดีบอ ก็คือเหตุให้เกิดวัติเหตุต่างผ่านมาแต่วันนี้ปัจจุบันนี้ทางคณะกรรมการพิโซเพิ่นก็ได้แนะนําให้บริษัททางด่วนมีการอัปเดตไม่หมดทางที่ว่าผ่านมาก,ก่อในรายเดือนเติมแล้วฉะนั้นทังภาคส่วนที่เกี่ยวของเพิ่นก่อนนี้พวกเขาจะใส่ติดตามอย่างไกล้ชิดในการก่อสร้างในการที่เหตุให้ทางด่วนเกิดอุบัติเหตุเท่าศูนย์เท่าที่จะเป็นไปได้จากท่านผู้ชมอนุรัเป็น ความคิดเห็นเป็นการเป็นเลเป็นความทีเหลกเปลี่ยนไอเดียแบบเปลี่ยนบทเรียนนำกันเกี่ยวกับเส้นทางด่วนเป็นอย่างส้นทางด่วนเป็นความหมายคืออย่างแต่สําหรับเ็นไพรทีวามีความอยากเปลี่ยนบทเรียนอยากส่งขอควาวมหาเกี่ยวกับเพิ่มเติมหรือว่ามีขอได้ทีข่ะตัวผู้กอสามารถคอมเมนต์หรือส่งขอ้วขวางมหาทางะเจ้าได้ยินดีทีจะครับ แลเก็ได้เปลี่ยนบทเรียนเช่นกันนลละกันเอะไรห้องมาเบิ่งวข่าวๆอัปเดตตาสุดเกี่ยวกับทางด่วนในเนี่ยที่สองสามสี่ตัดแต่วังเวียงเป็นหอไซเรนโปรตินจนถึงทางด่วนจากโซปโปจีนเพื่อจะมาเชื่อมจอดก,ก,กันกับโซปตลาดออกมาแล้วโครงการก่อสร้างทางด่วนในยะที่สองสามสี่แต่วังเวียงหาหลวงพอบาง ลัวพอบางอุดมไส้อรมไส้หาบอตินแขวงหลวงน้ำทาข่าวข่วเกี่ยวกับทางด่วนระว่างเวียงจันทร์ถึงไซเดนบอตินล่าจีนซึ่งเป็นเส้นทางด่วน,นสายทับอิดขี่ทางผักเหนือก่อนจะมงนามาหอดสูและคนวิยงจันทร์แล้วออกไปทางเขตผักไต่ของโซป,ปลาว โครงการทางด่วนเหล่าจีนตอนเหนือได้สำเร็จการสำรวจออกแบบโครงการสางทางด่วนได้นยง 2, 3, และ4ก็คือเส้นทางแต่เมืองรังเวียงเมืองังเวียงหาหลวงพะบ้างหลวงพะบ้างหาอุดมไส้อุดมไส้หาบอ่อเต็นแขงวงหลวงลำธาที่ติดกับชายแดนสซปจีนมาหอดปัจจุบันสำเร็จเวียกงานก่อนการก่อสร้างจำนวนหนึ่ง โฮมผมนวยการบริษัทหวมถึนพัฒนาบริษัททางด่วนเหล้าจีนในให้สมภาตอนักข่าวของซีอาไเมื่อบรุลมันี่ทานเท่าจุน้องผมนวยการบริษัทห่วมถึนพัฒนาบริษัททางด่วนเหล้าจีนแห่งกรุวา่าโครงการโกสางทางด่วนในยะดังกล่าวในสัปดร็จขั้นต้นก่อนก,การโกสางจํานวนหนึ่งคือ สำ,สำเร็จการสำรวจผาคสนามการพวัวพันกับอำนาจการพวคคอ,องท้องถิ่นบันทึกความเข้าใจการกู้ยืมขึ้นร่วมไปถึงการประเมินผลกระทบในเบื้องตน้นต่อสภาพความเป็นจริงในรน,นยะที่มีการระบาดของพยาธิโควิดสิที่จะส่งผลต่อการนำเขา้าวัตถุอุปกรณ์ต่างๆมีความสักษา เพิ่มบสรวกในการกอร่อสางและบัญหาอื่นๆซึ่งขาดคเนี้เบื้องต้นว่าการโกอสางเส้นทางด่วนนี้จะใช้เวลาถ,ถึง10ปีจึงจะสำเร็จข้อมูลล่าสุดโครงการเสร้นทางด่วนเล่าจีนแต่นักขวลนิจัจนทร์หาใส่เรนเหล่าจีนจะมีความยาวทั้งหมดประมาณ 4 4ห้กว่ากิโลเมตรสพอตได้ยะที่1ที่ที่สาเสร็จแล้วแมนมีความยาว1 1 1้อย11กิโลเมตรส่วนทียังเหลือแมนมีประมาณ3 6, ห้อยเศ้าเก่ากิโลเมตรหาโครงการก่อสร้างทางด่วนสำเร็จอย่างสมบูรณ์นอกจากประหยัดเวลาในการเดินทางแล้ว ยังจะอำนวยความสะดวกให้เกการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมของโซโปโปรลาอีกด้วยโดยเฉพาะจะส่งเสริมการค้าการท่องเที่ยวให้เติบใหญ่ขยายตัวอย่างเก่าวกระโดดและโซโปโปรลาจะถือเปลี่ยนที่ตั้งจากประเทศที่บมีทางออกสู่ทะเดมาเป็นประเทศเสื่อมโยง,งเสื่อมจอดเขากับยุทธาศาสตร์1นแล้วหนึ่งเส้นทาง ของโซบปจีนอย่างมีประสิทธิภาพและต่างฝ่ายต่างมีผลประโยชน์รวมกันเส้นทางด่วนแต่คุณหมิงหาคนครนวุิงจันโดยผ่านหลายจุดหลายเมืองด้วยกันฐานับแต่คุณหมิงมากก่แมนจระ่าน 1. คุณหมิง 2. ยูซีหยวนเจียนโมเจียงผูเออ จิงฮุ่งเกโรดลาโอหานที่ฟังเล่าหลวงน้ำท่าเมืองไส้หลวงระบางผ่านแขวงเซยยาบุรีเขามาที่เมืองพุ่นหุ่งและก่อมาถึงนครวงวิงจันทั้งรวนแต่คุณหมิงหาโบหานเรก G8-511 มีระยะทางประมาณ6-50กิเมเวลาการเดินทางประมาณ7จดชั่วโมงมันลาเดทางร่วนเตนอคอนดูมิงจันหาบอเตนมีระยะทางประมาณ4-60กิเมเวลาการเดินทางประมาณ5าชั่วโมงแต่ท่านผู้ชมมันิมนเป็นการอัปเดต ล่าสุดเกี่ยวกับโครงการกอร3ทางด่วนตอนเหนือโดยเส้นทางด่วนในระยะที่ 2, 3และ4ก็คือเส้นทางแต่เมืองบางเวียงลพบางลพบางอุดมไส้อุดมไส้บอ่อตินแขวงหลวงลำท่าจนพอไซแดนล่าจีนถือว่ามหสดปัจจุบันนี้ก็อเมนมีความคืบหนา้าไปหลายด้าน แต่ทับส้มนั่นแหละเป็นข้าวข้าวที่ห่ามานํามาฝากมาตอนมาให้ทานทู้ส้มนะครับผู่ไปผมหอมกันเส้ทนทางที่ห่ามีความไฟฟันอยากให้มันเกิดขึ้นถามมีการพางแผนแน่แนอนกระต้องมีการก่อสร้างแต่กระต้องคํานึงถึงสิ่งแวดล้อมถึงปัจจัยต่างๆที่มีผลกระทบต่อการก่อสร้างเพราะว่าอยากให้บานห่าเป็นเส้ทนทางที่สีเขียวเป็นเส้ทนทางแห่งธรรมศาสตร ไปไกลไปไกลมากก็สาม,มารถเห็นวิวทิวทัศน์อันสวยจดชดุงดงามของประเทศลาวฮ่จากตะปะสม้มขอบคุณขอบใจหลายๆในการติดตามทับสม้มสำหรับคลิปนี้สบายดี